โอเคครับผมก็สวัสดีนะสวัสดีคนดูกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะมิสเตอร์เอกแล้วนะครับวันนี้นะฮะ กับปัญหานะฮะกับปัญหา Krnl นะครับผมนะเป็นตัวรันสคริปต์ Krnl นะครับเป็นตัวรันสคริปต์นะครับผมที่สามารถนะฮะ รันนะครับได้ทุกสคริปต์นะครับผม ฉีดได้ทุก map นะครับผมเป็นตัวรันสคริปต์ฟรีนะครับผม โอเคครับผมนะฮะหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะฮะมีน้องๆหลายๆคนนะฮะ request กันเข้ามานะครับว่า ปัญหามันคืออย่างเงี้ยพี่ผมโหลดแล้วไฟล์มันหายฮะ นะครับผมนะ โหลดมาแล้วหาไฟล์ไม่เจอนะครับผมไฟล์มันหายนะมองหาไฟล์ไม่เจอตอนที่โหลดมาแล้วนะครับโหลดมาแล้วแต่ว่าไม่มีไฟล์ข้างในเครื่องนะฮะ ก็ปัญหาเหล่านี้นะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับที่น้องๆเขา request กันเข้ามานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปที่นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะ ฝากกดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะคนละ1ไลค์คนละ1ติดตามเนาะ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะสำหรับใครเนี่ยที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้นะครับผม โอเคครับผมมาดูกันเลยนะครับทำไมนะครับเวลาโหลดมาแล้วนะฮะ ไฟล์มันถึงหายไปหรือยังไงนะครับผมว่า นะฮะ ที่เราโหลดมาแล้วนะฮะไฟล์มันหายไปนั่นคือนะครับอาจจะเป็นตัวแอนตี้ไวรัสเรามันบล็อกไว้นะครับ มันบล็อกไว้นะฮะไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์ได้เนาะ บางคนโหลดไฟล์ได้แล้วนะครับไฟล์ที่ได้มาเป็นไฟล์ที่ไม่สมบูรณ์นะฮะ พอไฟล์ที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะคือแบบ อาจจะมีไฟล์ DLL นะฮะไฟล์ตระกูล DLL บางตัวมันหายไปนะฮะไม่สามารถที่จะรันโปรแกรมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะน้องๆน่าจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเพราะว่าดูแล้วน่าจะ request มาเยอะมากนะครับสำหรับ คำถามคำนี้ที่ครับโหลดมาแล้วมันหายไปโหลดไม่ได้มันโหลดแล้วมันขึ้นบล็อกนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาทำตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมมาดูฮะณตอนนี้คือผมไม่ได้ปิดเลยนะครับแอนตี้ไวรัสผมเปิดทุกอย่างอะไรนี่เนี่ยฮะแอนตี้ไวรัสในเครื่องนะฮะอันนี้ผมเป็น Windows 10 นะฮะ Windows 10 Pro นะฮะ Windows 10 Pro นะเพราะว่าของผมลง 11 ไม่ได้เครื่องมันไม่ไหวโอเคครับผมว่าจะลง 11 แล้วนะฮะประมาณนั้นนะ ตัวแอนตี้ไวรัสในเครื่องผมมีถึง3ตัวเลยทีเดียวนะฮะ นะครับตัวแอนตี้ไวรัสผมนี่ไม่ธรรมดานะฮะตัวแอนตี้ไวรัสผมนะมีทั้ง แอนตี้ไวรัสนะฮะป้องกันการโจรกรรมป้องกันการแฮกคีย์อะไรพวกนี้มากมายผมติดไว้นะข้างในนะครับผม แม้แต่กระทั่งโปรแกรมสามารถที่จะป้องกันสปายแวร์อะไรพวกนี้ได้นะประมาณนั้น คือผมติดตั้งไว้ข้างในเครื่องเยอะมากนะฮะ แต่ว่าผมจะไม่ปิดอะไรเลยเนาะเรามาผมนะฮะผมจะไม่ปิดอะไรเลยก็คือผมเปิดทุกอย่างแหละนะครับมาดูกันว่าผมเปิดจริงหรือเปล่านะตอนนี้คือผมเปิดนะฮะเปิดทุกอย่างเลยนะครับไม่ปิดเลยนะครับไม่เคยปิดเลยด้วยนะฮะ อ้าว คือผม เปิดทุกอย่างแล้วผมไม่ได้ปิดแอนตี้ไวรัสนะฮะแต่ว่าผมจะมาโหลดให้ดูนะครับผมว่า กดดาวน์โหลดไปเลยแล้วกันครับเนี่ยฮะมันบอกว่าเนี่ยฮะเวลาโหลดมาแล้วมันบอกว่าเป็นไฟล์อันตรายนะครับถามว่าไฟล์อันตรายไหมตัวรันสคริปต์นะครับตัวรันสคริปต์นะครับผมมันก็จะมีไอ้แฝงไอ้พวกนี้มาทุกตัวรันเลยนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวรันฟรีนะครับหรือว่าตัวรันฟรีแหละนะครับตัวรันฟรีมันก็จะแถมมานะครับผม ถามว่ามันตรวจเจอมันสามารถที่จะลบได้ไหมลบได้ครับผมนะก็สามารถที่จะลบทิ้งได้เนาะถ้ามันขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาน้องๆดาวน์โหลดมานี่ครับลองกดเก็บไฟล์ไว้ดูนะฮะ นี่ครับผมหรือว่าถ้ามันกดตรงนี้มันกดไม่ได้นะครับผมให้เข้ามาตรงจุด3จุดข้างบนนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้นะ มีโปรแกรมอันนี้มั้ย มีนะครับ3จุดข้างบนนะครับผมได้ให้เราทำการคลิกมันลงมานะฮะเรามองหาคำว่าดาวน์โหลดนะ เราหาคำว่าดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดมันอยู่ตรงนี้เห็นปะนะครับผม เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดเข้าไปนะฮะ เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดสองรอบใช่ไหม โอเคครับผมนะเข้ามาตรงหน้าดาวน์โหลดนะครับมันจะมีแจ้งเตือนที่อย่างนี้เวลาเราเปิดแอนตี้ไวรัสไว้เนาะ นะครับผมถ้ามันเจออะไรที่มันผิดปกติมันก็จะแบบนี้ครับปกตินะครับปกติในการโหลดนะครับปกติในการโหลดไม่ว่าเราจะโหลดเกมหรือโหลดอะไรก็ช่างนะครับไม่ว่าเราจะแตกไฟล์เกมนะครับเราจะแคกเกมนะครับต่างๆนะครับมันนะครับก็จะ บอกให้เราปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับนั่นนะครับผมเพราะว่าบางครั้ง โปรแกรมบางตัวนะครับมันก็จะฟ้องนะครับ มีนะครับหรือไม่มีบางครั้งมันก็ฟ้องนะแต่บางครั้งก็มีจริงนะครับแต่บางครั้งก็ไม่มีนะบางครั้งมันก็ฟ้องตลอดเนาะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง โอเคมาแล้วนะฮะพอนะฮะพอมาถึงหน้านี้พออยู่หน้านี้นะครับผมให้เราลองทำการนะกดนะฮะกดตรงนี้นะครับผมเก็บไฟล์อันตรายที่ไว้ดูนะครับผมเก็บไว้เลยนะครับพอมาแล้วนะครับผมแล้วก็ เก็บไว้นะครับก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ นะครับผมพอเรากดเก็บไว้นะถ้าเรานะครับเดี๋ยวผมลบอันนี้ไปนะ โอเคครับผมถ้าเราไม่กดเก็บไว้นะฮะมันไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมามันก็จะหายนะฮะแต่ว่าถ้าเรากดเก็บไว้นะฮะมันจะขึ้นคำว่าแสดงในโฟลเดอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น show in folder หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะครับผมนะโอเคครับให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ฮะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับเมื่อกี้นะครับผมที่เราดาวน์โหลดจากเบราว์เซอร์นะครับจากตัวเปิดหาเบราว์เซอร์ก็แปลว่าเปิดหา โอเคครับผม โอเคครับประมาณนั้นนะครับผมก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมมันจะมี คอนโซลเขาเรียกว่านะครับผม Krnl Bootstrapper ตรงนี้นะถ้าเราโหลดขึ้นมามันจะเป็นไฟล์ลักษณะนี้ครับผมลักษณะนี้ นะครับ มันจะเป็น Krnl Bootstrapper ครับผมโอเค นะครับผมประมาณว่า Krnl Bootstrapper นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ผมไม่รู้เลยวะ โอเคครับผม ให้เราทำการเปิดมันขึ้นมาเลยนะครับผมมาลองเปิดดูนะครับให้เราทำการลองเปิดดูเลยนะครับผมอาจจะเป็นดับเบิลคลิกซ้ายนะครับหรือว่าคลิกซ้ายคลุมฟ้าหรือว่า แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เปิดก็ได้ครับนะฮะ นะครับผม มันก็จะขึ้นเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับที่ผม สอนดาวน์โหลดหลายๆรอบนะครับมันจะขึ้นเป็นไฟเป็นอันตรายนะครับผมนะประมาณนั้นเหมือนการแจ้งเตือนของ แจ้งเตือนตัวนี้นะครับมันจะขึ้นตรงหน้าเว็บนะฮะ ตรงนี้จะขึ้นตรงหน้าเว็บนะครับผม ถามว่ามันอันตรายไหม ถามว่ามันมีไหมมันก็น่าจะมีแหละนะครับแต่ว่าถามว่ามันอันตรายไหมแค่ไหนยังไงก็มันอยู่ที่เรานะฮะเวลาเราใช้นะเวลาเราใช้นะครับ เวลาเราใช้เราก็ไม่ต้องไปปิดแอนตี้ไวรัสเนาะคือบอก ไม่ต้องไปปิดแอนตี้ไวรัสแต่ว่าที่เราเอาที่ถ้าเราปิดแอนตี้ไวรัสมันก็จะนี้ไม่ได้นะฮะ โอเคผมว่าเอาใหม่เมื่อกี้นะครับ นะ โอเคนะครับ พอมันขึ้นหน้าแดงๆแบบนี้นะฮะก็ให้คลิกตรงคำว่าข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมนะ ของใครเป็นภาษาอังกฤษก็มองหาแล้วกันนะฮะมันจะมีไอ้ไฮไลท์นะครับมันขีดให้อยู่นะครับผม แล้วก็นะฮะ มันก็จะมีคำว่าเรียกใช้งานต่อไปตรงนี้นะครับผมให้เราทำการกดตรงนี้ครับตอนนี้คือผมไม่ได้ปิดแอนตี้ไวรัสเลยสักตัวนะนี่ผมทำไปช้าๆเลยนะ อ้าว แล้วโปรแกรมมันก็จะทำการรันให้เรานะครับปิดตัวข้างในไปก่อนนะครับ มันก็จะแตกไฟล์ให้เรานะครับแบบ automatic นะฮะผม โอเคครับประมาณนั้นนะครับผมก็จะแตกไฟล์ไปเนาะ เราก็รอนะฮะรอจนกว่ามันจะแตกไฟล์เสร็จพอมันแตกไฟล์เสร็จนะครับผมมันก็จะเด้งเป็น คอนโซลนะครับคอนโซล Bootstrapper ตรงนี้นะครับของผมไม่ได้เปิดนะแต่ว่าถ้าใครนะฮะมันไม่ขึ้นคอนโซลตรงนี้นะครับผมนะสมมติมันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมกากบาททิ้งไปก่อน ก็ให้เรามาเปิดตรง Krnlss ตรงนี้ก็ได้ครับผม นะครับผม มันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะฮะพอมันเด้งขึ้นมาแล้วนะให้เราทำการปิดไปเลยก็ได้ครับผมในหน้าต่างนั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเอาดาวน์โหลดออกนะ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมพออยู่หน้านี้นะครับผมพออยู่หน้านี้ก็ให้เรานะทำการไป get key มาก่อนนะฮะ ก็คือ get key นะครับผม get key นะ get key ไปตรงไหนบางคนก็จะทำไม่เป็นนะน้องๆสำหรับใครที่มาใหม่นะฮะยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันเนาะ โอเคครับผมนะครับก็ให้เราคลิกตรงคำว่า other ตรงนี้ฮะแล้วก็ไป get key นะครับผม โอเคนะครับ มันก็ให้เรา I'm not bot ก่อนนะครับผมแล้วก็บอก I'm not bot ไว้นะครับ checkpoint นะครับผม checkpoint 1นะ ก็คือด่านที่1อะไรประมาณนั้นนะครับ ภาษาไทยนะ ถูกหรือเปล่าวะผมยิ่งโง่ๆอยู่ภาษาอังกฤษโอเคครับผม ว่าแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาลิงก์ตัวชีตตรงนี้นะครับผมเป็นหน้าเว็บไซต์ของ ปกตินะฮะโอเคนะถ้าใครจบตัวนี้อยู่เนาะแต่ว่าน้องๆน่าจะถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไรครับผม อ่ะเราก็ get key ไปจนกว่านะฮะเราจะได้ key นะครับผมนะถามว่ากี่รอบผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นะครับผมก็ other key get key ไปครับนะฮะ เราก็ไม่ต้องรีบนะครับบางคนที่แบบกดรัวๆเลยบางครั้งนี่แบบกดค้างหน้าแบบเฮ้ยมาแล้วเสร็จปุ๊บกดไว้ อะไรเงี้ยเงี้ยประมาณเนี้ย มันก็จะไม่ไปฮะมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับผมมันจะไม่ไปครับผม ต้องกดช้าๆนะฮะแล้วก็ ทำไปทีละหน้าต่างนะฮะประมาณนั้น นะครับเพราะว่าเหมือนว่าการทำพวกนี้ต้องได้ตังค์อ่ะเข้าใจไหมนะครับถือว่ามันเป็นตัวรันฟรีนะแต่ว่าเราให้เหมือนเรามาคลิกหน้าเว็บให้มันนะนู่นนี่นั่นหน้าอะไรนะ ประมาณนี้ครับ ผมแนะนำนะครับพยายามอย่าไปจอย Discord เขาเด้อนะครับบางคนเข้าไปที่แบบจะไม่รู้เรื่องเนี่ยอาจจะโดนแฮกได้ นะแฮกดิสอะไรเงี้ย ใช่นะ โอเคครับผมนะประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคครับผมมาเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเช้าเนาะ โอเคครับเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเด้อวันนี้ผมลงมาทำเช้านิดนึงนะครับวันนี้ไม่ได้อยู่นะครับ นี่อาจจะไม่ได้ stream แหละเนาะ โอเคครับผมนะเราจะ get key ไปจนกว่าเราจะได้ key นะครับมาดูกันว่าผมจะ get สักกี่รอบกันนะฮะ โอเคครับผมถึงด่านที่4แล้ว checkpoint 4ครับผม please นะ please นะครับ please นะฮะ the captcha นะฮะประมาณนี้ โอเคครับผมนะพอถึงด่านที่4แล้วเราก็กดนะครับเดี๋ยวเรากดไปก่อนนะ โอเคครับผม ง่วงวะ โอเคครับผมนะ get key หนึ่งรอบครับ เราจะ get นะฮะเราจะ get จนกว่าเราจะได้ key มานะครับผมนะ พอเราได้ key มาแล้วนะครับนี่คือ key นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะมุมนะฮะ มันอยู่ตรงนี้ฮะมุมนะฮะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ทำการ copy key มาครับผมคัดลอกมา ทำการคัดลอก key มาครับผม หลังจากที่เราคัดลอก key มาแล้วนะครับผมนะ ก็ให้เราเข้าเกมไปเลยครับผมในเกมที่เราเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นRoblox นะฮะเพราะว่าตัวฉีดตัวนี้มันใช้กับ Roblox ใช่ไหม นะ แล้วตัวฉีดตัวนี้มันใช้กับ Roblox ใช่ไหม โอเคครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผม ตัวฉีดตัวนี้มันใช้กับ Roblox ไอเชโด login นะ อะไรกันครับนี่ฮัลโหล ยังไม่ได้ login ไว้เพราะว่าผมไปลง Windows มาใหม่นะครับยังไม่ได้ login นะครับ สร้างใหม่ได้ไหมเป็นอะไรดีอะ ผมจะเอาแรกไปหมดเลยแล้วกันนะ โอเค โอเค ไม่ได้อะต้องเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวมัน ไม่นู่นนี่นั่นนะ นั่นก็เยอะเกินโอเค นะ username add มาได้ add มาได้ add มาได้สมัครเมื่อกี้เนี่ย add มาได้นะ โอเค23เนี่ย 24 423เนี่ยโอเค ศูนย์ก็เยอะเกินอะไรวะ โอเคครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมใส่ password ไปด้วยมันบอกให้ใส่ password ว่ามันมองเห็น password โอ้เนี่ย หาย โอเคครับใส่ password ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะง่ายๆครับผมเอาเพศหญิงแล้วกันนะครับนี่ซิกอัพไปฮะ โอเคครับไม่เป็นไรอะไม่ต้อง save ครับผม ไม่ต้อง save ไม่ต้อง save ครับผม โอเคครับผมมานะฮะ เราจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับเพราะว่าผมจะมาลอง test นะครับผมมาลอง test นะครับผม เอาเลยวะ เจ็ดเนี่ย ดูเจ็ด ดูที่แปะมาผมไว้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อนี่อะไรวะโอเค น้องๆเขาชอบเล่นเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาให้ดูเลยนะ ไหนวะ เฮ้ยมันมีอะไร legend มาอีกอันมั้ยหรอ เพิ่ม3เพิ่ม4มันต่างกันยังไงวะ18อัปเดต17นี่ครับผม มาดูตัวอัปเดตล่าสุดเลยละกันนะสำหรับ Blox Fruits เนาะ กดเล่นเลยฮะไม่รอฮะมุมแฮะประมาณนั้นเนี่ย ผมแค่จะเข้ามาฉีดนะครับผมนะแค่จะเข้ามาฉีดเฉยๆนะถ้าว่าใครนะครับผมที่นะครับจะเอานะครับจะเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ ใครที่จะเอาสคริปต์นะครับผมยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้วันนี้แอนตี้ไวรัสผมไม่ได้ปิดนะครับผมเปิดอยู่เปิดทุกอย่างแหละ ประมาณนั้นเลยเนาะ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าผมจะไม่ตัดหรอกนะครับดาวน์โหลด and install เยโตยังไม่ได้ดาวน์โหลดอีกโอ้ตาย ต้องมาดาวน์โหลดนะครับผมต้องมาดาวน์โหลดอันนี้อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมดาวน์โหลดแป๊บนึงแล้วกันนะไม่ได้ดาวน์โหลด Roblox ให้ผม <laughs> หมดจากประหลัดบอกโอเคฮะ ดาวน์โหลดกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะโหลดเมื่อกี้เลยกัน โหลดแล้วก็เปิดเลยก็ใช้เลยแล้วกัน <laughs> นะฮะ ส่วนแค่อันเดียวนะครับผมจะไว้ตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าผมจะไม่ฉีดนะเพราะว่าผมเข้ารอบแรกจะไม่ฉีดนะผมจะฉีดรอบสองนะเพราะว่า เข้ารอบแรกอาจจะไม่ติดเพราะว่ามันมีการอัปเดตนะ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าแบบ มันอัปเดตเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ฉีดเอาแล้วกันเพราะว่าไม่อันนี้ไม่ได้ โอเคครับ โอเคโอเค ฝากไป โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วไม่ต้องดาวน์โหลดครับมา ดูกันนะครับผมมาแล้ว Blox Fruits นะฮะอะไรวะเนี่ยทำไมเกิดอย่างนี้อะ Blox Fruits สุดไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอาทำไม Caps Lock ผมไม่ติดอ่ะนะ setting อ๋อนี่ไงเปิดละ volume เอา2พอ กราฟิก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 เอาหมดเลยนะครับ นะ กราฟิกอะไม่เอาตรงจิกดิโอเค โอเคนะคะ ประมาณนี้กราฟิกสวยๆโอเคมา โอเคอันนี้ ตาสวยไปไหน ค้างไปดีมันสวยอ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะมันใช่หรือเปล่า ผมเข้าผิด map เปล่า ผมว่าผมเข้าผิด map แน่เลยอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมออกใหม่เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่แล้วแหละอย่างเงี้ย ที่จริงผมกด Escape แล้วก็กด Escape แล้วกด L ก็ได้นะเนี่ย แล้วก็กด Enter ใช่ไหม รู้สึกแบบมันจะแปลกๆนะแบบอ่ะ ตาย มีของแบบของเลียนแบบมาด้วยนะฮะเขาเรียกว่าของก๊อป โอเคครับผมนะมาดูกันนะฮะ เยโดอะไรวะเนี่ยหรอเย มันจัดงานอะไรวะอีเวนต์หรอ เชโด อะไรวะเนี่ยหรอสวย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  อะไรเนี่ย Blox Fruits ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่คือ Blox Fruits ใช่ไหมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้คำว่า Blox Fruits ผมวะเนี่ยฮะ โอ้ตาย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  ผมว่าผมเข้าผิดแน่เลย เฮ้ยหรือว่ามันมีอะไรเปล่าอ๋อก่อมันอยู่ตรงนั้นนี่หว่าเนี่ยฮะผมไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เล่นนานแฮะ อ๋อโอเคฮะประมาณนั้นมีเพื่อนเล่นอยู่7มีเพื่อนแค่2 คนแกยังจะเข้าอีกแน่เลยวะ แป๊บนึงนะ มันเป็นแค่หน้าต่างเกมใช่ไหม โอ้ตาย ในนี้ก็ไม่ยอมดูเลยนะน่าจะดูตั้งแต่ทีแรกนะ โอเคครับ Anime Fighter อ๋อ นี่มันต้องอันนี้ไอ้บ้าเอ้ยแม่งเข้าไหนวะ3 อันแล้วเอ้ยอะไรวะ เฮ้ย Blox Fruits แปลกนะครับตอนนี้แบบคนที่แบบล็อกไอ้ Blox Fruits โคตรเยอะเลยนะครับนี่ เราก็ว่าเดี๋ยวไอ้ Blox Fruits ทำไมเข้ามาเป็นอย่างนี้วะ โอ้ตาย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 นะฮะทำ เรื่องอย่างฮาโอเคครับผม เอา ไพเรตแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมได้แล้ว โอเคครับผม อะไรของพี่อ่ะโหลมันไม่ใช่หรอนะ โอเคครับโอเคครับโอเคเราจะมาลองดูเลยนะครับสำหรับการฉีดนะโอเคครับผมนะ พอถึงหน้านี้นะคะให้เราทำการกด inject เลยครับ บางคนก็บอกว่าผมกด inject มาแล้วนะฮะกด inject มาแล้วมันไม่ขึ้นเลยเลยครับพี่มันเงียบมากอ่ะมันนิ่งมากอ่ะประมาณนั้นนะ ดูกันนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับผม เขาบอกว่า injecting นะฮะบอกว่า injecting นะฮะ น่าจะไม่ได้น่าจะออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วดูท่าละดูทรงแล้ว นะครับผม มาแล้วมาแล้ว โอเคครับผมรอนานนิดนึงนะถ้าแบบเข้าเกมครั้งแรกนะครับผม V ไปเลยแล้วกันเนาะ Enter ไปหนึ่งรอบครับ อ่ะนะฮะมาละ โอเคครับผมใช้ได้แล้วนะครับผมใช้ได้แล้ว นี่ฮะประมาณนี้ เดี๋ยวอย่าหาเข้าไปทั่วนะเว้ย Blox Fruits โคตรเยอะอ่ะแบบชื่อ Blox Fruits นี่แบบ อัปเดต17 18ด้วยนะไม่ธรรมดานะเฮ้ยสุดยอดจริงแฮะ แม่โคตร <laughs> โคตรของโคตรเลยฮะข้างหลังมีอะไรนะฮัลโหล อ่ะฮะโอเคครับผม รู้สึกหน่วงๆนิดนึงปรับแป๊บนึงนะฮะไม่ไหวจริงฮะ โอเค โอเคครับผม เอ้ยหันหน้าหล่อๆแบบนี้ทันทีอะไรวะโอเคครับผมหันหน้าหล่อๆมา โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมก็นี่ฮะ ประมาณนั้นนะ โอเคครับผมจะ พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการวางสคริปต์ไปเลยก็ได้นะสำหรับใครที่จะ มีสคริปต์ก็เอาสคริปต์มาวางนะไม่รู้จะไปเอาสคริปต์มาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ไปหากันเอาเองแล้วกันสำหรับสคริปต์เนาะ ถ้าว่าใครนะฮะที่จะเอาสคริปต์อย่างนี้นั่นนะครับยังไงก็ลองไปหากันดูเด้อ นะฮะ สำหรับใครที่จะเอาสคริปต์เนาะ ให้ผมก็ไม่มีสคริปต์ให้อ่ะประมาณนั้นเพราะว่าผมไม่แจกสคริปต์ไง นะครับผมประมาณนั้นเพราะผมจะไม่แจกสคริปต์เนาะ ผมจะไม่แจกสคริปต์นะนะฮะ เนี่ยผมแม่มันจะอยู่นี้นะ อันนี้คือเป็นตัวรันอีกตัวใช่ไหมอิเล็กตรอนนะครับตัวรันอิเล็กตรอนนะครับผม โอเคประมาณนั้น โอเคกลับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมไม่มีสคริปต์นะสำหรับใครที่มีสคริปต์ก็ยังไงก็ไปฉีดไปใส่ไปนู่นนี่นั่นกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะวิดีโอครับแป๊บนึงนะ โอเคครับผมล่าสุดอันไหนวะ ลิงก์โอเคลิงก์แสดงเพิ่มเติม โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ามีสคริปต์หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ มีสคริปต์อะไรบ้างนะมีคิงพีทนะฮะมีคิงพีทมี อันนี้อะไรอ่ะ โอเค นี่ฮะ Blox Fruits นะฮะอัปเดต17นะฮะอยู่ตรงนี้ฮะ Blox Fruits อัปเดต17ป่ะ17กับ18มันใช้ได้ไหมครับ โอเคครับผมลองดูกันฮะ ลอกครับผมใครอยากได้ก็ดูคลิปช้าๆมาแล้วกันเนาะสำหรับสคริปต์เนาะนะครับเราเข้าไปเอาแล้วกัน นะฮะทำให้ผมทำให้ดูแต่ว่าผมไม่แจกนะผมทำให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะแต่ว่าผมจะไม่แจกนะครับ โอเคครับผมพอได้สคริปต์มาแล้วก็ระวางสคริปต์ไปเลยครับ พอระวางสคริปต์เสร็จให้เรากด execute ครับผม execute ครับ user kill เกินไปหรือเปล่า user kill เกินไปหรือเปล่า โอเคฮะ มันใส่อะไรเกินมาหรือเปล่าวะ ทำไมไปที่อยู่ข้างล่างวะ ไม่ใช่เปล่า ผมเคลียร์แป๊บนึงนะ ไปเอาอีกไปอีก ไปอีกไปอีกครับผมไม่น่าจะใช่ตัวนี้อ่ะ จำไม่ได้นะผมแบบไม่ได้เล่นนานค่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะน่าจะใช่มั้งอันนี้ ลอกแล้วกันเนาะ ผมจะเพรสลงไปก่อนเลยนะครับผม ลงไป นะประมาณ อะไรอ่ะ โอเคครับมาดูกันนะฮะ excuse ครับผม ไม่มีสคริปต์อ่ะหรอทำไมมันไม่มีสคริปต์อ่ะ โอเคครับผมมาละ ไม่มีสคริปต์นะครับผมอันนี้ผมใช้สคริปต์ตัวเก่านะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วอะ โอเคฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะมันใช้ได้นะของผมมันใช้ได้นะ ยังไงก็ไปดูเอาแล้วกันเนาะ รอแป๊บนึงนะรอฉีดแป๊บนึงนะครับผม ยาวนิดนึงนะครับดูคลิปให้จบแล้วกันเนาะ พี่ครับทำยังไงให้หน้าต่างมันหายไปครับ นะฮะประมาณนั้นครับผม ก็คลิกให้มันโหลดจนกว่ามันจะหยุดโหลดนั่นแหละครับผมนะเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ ถ้ามันขึ้นให้เราโหลดอีกแล้วก็กดโหลดอีกนะครับ จะให้เราโหลดสักกี่รอบนะนะฮะประมาณนั้น ชี้มันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะครับมันก็หายไปแล้วนะหายไปจริงจังเลยเนี่ย หายไปหมดแล้ว หายไปแล้วไม่เจออะไรด้วยมันไม่หายไม่ธรรมดาเนี่ย หายแล้วไม่ขึ้นให้ดูด้วยบอกผมฉีดแล้วหายไปไม่มีสคริปต์นะครับผมสำหรับใครมีสคริปต์ก็ไปหาสคริปต์มาใส่เอากันนะฮะ นี่มันนานแล้วอ่ะน่าจะใช้ไม่ได้แล้วดูท่าแล้วดูทรงแล้วดูจากทรงแล้วใช้ไม่ได้แล้ว นะครับผมใครมีสคริปต์ก็ใส่สคริปต์ไปแล้วกันนะมันสามารถฉีดได้ทุกสคริปต์จริงนะฮะอันนี้ผมจะไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีสคริปต์ให้รีวิวเนาะนะครับผมเพราะว่าที่ผมถอดหมดแล้ว นะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขาแจกสคริปต์เยอะแยะมากมายนะไปหาเอาเด้อ นะคนแจกสคริปต์เยอะมากนะครับเพราะว่าผมจะไม่แจกแล้วผมสอนโหลดตัวรันอย่างเดียวพอโอเคครับผมนะแค่นี้พอละนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ฝากกดติดตามนะฮะแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมรักคนดูทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับคนกดติดตามแล้วนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะที่สนับสนุนช่องเนาะ โอเคครับผมนะไว้เจอกันครับผมไปแล้วครับบุยบุยครับ